May I ask you something that if you have a possibility to being to study to being a doctor I mean a PhD you will be a Could western do doctor or you choose to be like this day? I think one time but spend that many year what I know now to learn so little it's not worth Ah what good ขอขอแปลนี้อันนี้เด็ดหมอระชาถามว่าถ้าคุณสามารถเรียนหมอได้เป็นหมอที่แบบจบหมอ Western Medicine คุณจะทํำไหมแล้วเขาตอบว่าเขาจะต้องใช้เวลาหลายปีเพื่อจะรู้แค่นิดเดียวอ่ะมันไม่คุ้มหรอกสก h o o l s bum s c มันขนลุกเลยอ่ะเป็นเหมือนอซึ่งมันเป็นคาคือเขารู้ว่าอะไรคือบทสาหรับเขาอ่ะคือเขารู้เลยว่าเขาเกิดมาเพื่ออะไรอ่ะเมื่อกี้นี้ที่ถามคําถามเมื่อกี้คือกลับไปที่สิ่งที่เขาอธิบายตอนต้นเนะ ว่าถ้าเราศึกษาแบบทั่วไปเหมือนหมอทั่วไปอะ่ะเราเจ็บที่เขา่าเราก็รักษาที่เขา่าเราเรามองแบบ เรารักษาแบบด้านเดียวอะค่ะเจ็บตรงไหนก็รักษาตรงนั้นเหมือนที่พระชาบอกกับคนไข้เสมอว่าปวดหัวอยากกินยาแก้ปวดเราปวดหัวจากอะไรอะนี่เหมือนกันนี่มันเป็นเรื่องต้องวิเคราะห์ต้องวิเคราะห์แต่ถ้าเราไปเรียนแบบนั้นซึ่งมันถูกตีกรอบเว e ตัน e มดิซีนอ๋ i แต่เว h ตั i s t h e y give us the p a i n k i l l e r but the h รามีย from what from ็นยาแก้ปว f แต่ l ั e หาคือจ e h e a ไรกันต้องวิเครา e ห์ but we can the way we're doing right now we're going to find the cause of the pain but little credit to the doctor maybe yeah. to be nice is <laughs> the patient expect you to look at knee when you have knee pain mm. so if some coming that is not a knee maybe shoes by themselves they have friends or something so oh look at this this work mm. and i start to look in the stomach they mm. think i'm little crazy don't crazy. know what i do yes. because i have pain here so this person need a medical doctor that look at me they were very happy that's why in the medical so we are, by the patient too we are educated mm. so the the patient need to be little educated or developed to accept this the thing is you mean, you mean that it's actually is depend by the patient what they want to hear much like that right and, yeah. yeah additionally is uh, in the medical industry right now for the they have a specialist so maybe from their knowledge they know only that that area yeah in the frame mm -hmm. yeah in the frame for example that the patient go to the doctor to see the knee and they know about the knee only they don't know about the stomach no specialist is more closed you can say mm. if you're md only you go there for whatever okay i know or not know but i remit you to a specialist mm -hmm. and the specialist is more close this is mm -hmm. a specialist it's, it's called, for me it's more dangerous it's a protocol ah yeah yeah they always say it's my protocol yeah yeah Us, protocol. The system is is system made's person are Proto freedom The t why we ก็คือว่าอาจารย์เมื่อกี้ที่ที่เขาคุณทอมเล่าให้ฟังก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะถามว่าจะโทษด็อกเตอร์หรือโทษคุณหมออย่างเดียวเขาไม่ได้เพราะว่าในโลกปัจจุบันเนี่ย คือว่าคนมาหาหมอเพราะเจ็บเขาเขาก็คาดหวังยาที่เกี่ยวกับเขาแต่ถ้าเกิดว่าหมอคนนั้นนะ่ะไปบอกว่าเจ็บท้องอย่าง,งเมื่อกี้เนี่ยพี่โอเจ็บเข่ามากเจ็บมาเป็นนานมากแล้วเจ็บจนแบบเดินเดินพี่โอเดินเดินเอียงๆและเดินแบบจะเจ็บเจ็บเขาแล้วแต่ว่าเมื่อกี้คุณทอมดูให้คุณทอมบอกว่าเป็นปัญหาที่ท้องนะเรื่องระบบการย่อยนะต้องไปแก้ที่ระบบการย่อยดังนั้นถามว่าคุณทอมแก้ให้ที่เขาของพี่โอก็จริงแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าพี่โอยังไม่ปรับพฤติกรรมการกินหรือการฟื้นฟูในระบบจะจะกบารย่อยอาหารก,ก็ยังไงก็จะกลับมาอีกศาสตร์ของคุณทอมเนี่ยจริงๆก็คล้ายๆกับศาสตร์ของทางหมอผิวหมอพันธ์เหมือนกันถ้าตัวสังเกตนะรายการนี้เราจะพูดตอลอดเวลาว่าการศาสตร์แพทย์แผนตะวันออกหรือแพทย์แผนไทยของเราเนี่ยรักษาแบบอง์รวมใช่ค่ะเราไม่ได้มาที่ตัวนั้นๆอย่างเดียวถ้าเราดูคลิปมาหลายๆคลิปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าคนไข้หลายๆคนที่มาเนี่ยหมอผิงกับหมอพัน์จะบอกเลยว่ารักษาโรคนี้ร่วมด้วยนะรักษาโรคนี้ด้วยด้วยนะแล้วพอเสร็จแล้ว ร้อปุ๊บอะมันจะฟื้นแบบองรวมขึ้นมา